สวัสดีครับ วันนี้น้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์นะครับ จะมาเฉลยข้อสอบ A-level ปี 67 เนาะ โดยที่ข้อนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับจำนวนเชิงซ้อนนะครับ โดยที่ข้อนี้เขาบอกว่าจำนวนเชิงซ้อน z ในข้อใดต่อไปนี้สอดคล้องกับ absolute z เท่ากับ root 3เนาะ แล้วก็ absolute z ลบ i น้อยกว่า 1 นะครับ โดยที่ z เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะ ก็คือ x บวก yi นะครับ แบบนี้เนาะ แบบนี้นะครับ โดยที่ absolute ก็คือ absolute ของ x บวก yi แบบนี้เลยนะครับ เท่ากับ root 3แต่ความน่ากลัวของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย มันไปเกี่ยวข้องกับเรขาคณิตวิเคราะห์นั่นเองนะครับ ก็คือ absolute x บวก yi เนี่ย ก็คือจะมีค่าเท่ากับ square root ของ x กำลังสองบวกกับ y กำลังสองเท่ากับ root 3นะครับ แบบนี้เนาะ แล้วทีนี้ทำยังไงต่อ เราตัดกำลังสองทั้งสองข้างนะครับกำลังสองทั้งสองข้างเลยแบบนี้นะครับ ก็จะได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองมีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองเนาะ ดังนั้นอันนี้ก็คือสูตรของวงกลมนั่นเองนะครับ ที่มี r เนี่ยมีค่าเท่ากับ root 3นะครับ เนาะ อันนี้เนาะ และอันต่อมาอันนี้คืออันที่1นะครับ และอันที่2เนี่ยคืออะไร อันที่2คือ x บวก yi ลบ i absolute น้อยกว่า 1 แบบนี้ถูกไหม เราดึง i ออกมาก็คือ i ตรงนี้เท่ากับ y ลบ1แบบนี้เนาะ บวกกับ x แบบนี้น้อยกว่า 1 แล้วเราจับเป็น square root เลยครับ กลายเป็น x กำลังสองบวกกับ y ลบ1กำลังสองมีค่าน้อยกว่า 1 แบบนี้เนาะ แล้วถ้าเรากำลังสองทั้งสองข้างก็จะได้ว่า x ลบ1กำลัง x กำลังสองบวก y ลบ1กำลังสองเนี่ยมีค่าน้อยกว่า 1 นะครับ แบบนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือสมการที่2เนาะ ก็คือ x กำลังสองบวกกับ y ลบ1กำลังสองเท่ากับ 0 อันนี้เนาะ แต่ว่าเราดูอันนี้เป็นหลักนะครับ เราดูอันนี้เป็นหลักนะ เราลองมาวาดกราฟนะครับ วาดกราฟเนี่ย ถ้าเราดูกราฟเนี่ย กราฟจะเป็นแบบนี้เนาะ กราฟแรกก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 3 เนาะ ก็คือมีจุดศูนย์กลางเท่ากับ 0 0 นั่นเองนะครับแป๊บนึงนะ พี่วาดใหม่ดีกว่า แบบนี้เนาะ โดยที่ 0 0 นะครับ 0 0 อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โดยที่รัศมีเนี่ยมีค่าเท่ากับรูท3นะครับ แล้วก็อันต่อไปก็คือ x กำลัง2บวก y ลบ1กำลัง2เนี่ยน้อยกว่า1ไอ้น้อยกว่า1เนี่ยแสดงว่าอะไร แสดงว่าเราต้องแรเงานะครับ เราต้องแรเงา เราต้องแรเงาพื้นที่ที่ต้องการนะครับ ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วข้อนี้เกี่ยวกับ เรื่องเซตด้วยนะครับ ก็คือเกี่ยวข้องยังไง อันนี้เนี่ยคือจุดศูนย์กลางที่ 0 1 เนาะประมาณนี้ แล้วเราวงเลยนะครับ อีกก้อนหนึ่งถูกไหม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โดยที่เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าสอดคล้องกับ absolute z เท่ากับ root 3และ absolute z ลบ i น้อยกว่า 1 <coughs> โดยที่ใช้คำว่าและเป็นตัวเชื่อมหรือว่าเป็นการใช้ intersect นั่นเอง การใช้ intersect หมายถึงอะไร ก็คือใช้พื้นที่ ที่ ทั้งสีน้ำเงิน และสีแดงนะครับ และสีแดงร่วมกันนะ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือจุดไหนก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองไปเลยนะครับ ที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองไปเลยนะ ตรงนี้เลยนะครับที่เป็นคำตอบ แต่จะเห็นได้ว่าคำตอบเนี่ยจะเป็นในส่วนของ เป็นในส่วนของเลขเชิงซ้อนเนาะ รูท3เนี่ยมันใช่อยู่แล้วเนาะรูท3เนี่ยเป็นทุกข้ออยู่แล้ว แต่เราต้องมาดูว่าคำตอบของเราที่เป็นจุดตัดของทั้งสองอันก็คืออันนี้ตามสีม่วงเนาะ อยู่ quadrant ไหนบ้างเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือ quadrant ที่1กับ quadrant ที่2นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราสามารถตัด choice ได้เบื้องต้น เราจะเห็นได้ว่าบางข้อเนี่ยจะเป็นติดลบ ซึ่งถ้าติดลบเนี่ยมันคือฝั่งนี้ที่เป็น quadrant ที่4นะครับ ซึ่งผิด อันนี้ก็ผิด อันนี้ก็ผิด ผิดเนาะ ดังนั้นเราก็จะเหลือ2ข้อก็คือข้อ4และข้อ5นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อ โดยที่เราดูสมการทั้งสองสมการคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ3และ x กำลังสองบวกกับ y ลบ1กำลังสองมีค่าเท่ากับ1อันนี้พี่ขออภัยนะ เท่ากับ1นะ เราทำยังไงต่อ เอา1กับ2เนี่ย พี่ว่าพี่จะจับมาลบกันเลยนะครับ ง่ายง่ายดีนะ ง่ายสุดแล้วก็คือมันจะเหลือแค่ y กำลังสองลบกับ y ลบ1กำลังสองเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ2นั่นเอง หรือว่า y กำลังสองลบกับ y กำลังสองลบ 2y บวก1เท่ากับ2เอาลบกระจายเข้าไปนะครับ เอาลบกระจายเข้าไป กระจายเข้าไปทั้งหมดกลายเป็นลบ y กำลังสองบวก 2y แล้วก็ลบ1แบบนี้ เท่ากับ2ตัดกัน 2y เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ3ส่วน2 3 นะครับ y จึงมีค่าเท่ากับ3ส่วน2เอาไปแทน x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ3ก็จะได้ว่า x กำลังสองเท่ากับ3ลบกับ9ส่วน4นะครับ9ส่วน4ก็จะได้มีค่าเท่ากับ3ส่วน4นั่นเองเนาะ แต่เขาบอกว่า x กำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ3ส่วน4เนาะ ดังนั้น x ตัวเดียวเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับบวกลบรูท3ส่วน2นั่นเองนะครับ แบบนี้ เมื่อเราได้ y กับได้ x แล้วนะ เราก็ไปแทนค่านะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะได้เป็นรูท3ส่วน2กับรูท3ส่วน2กับ3ส่วน2นะครับ แบบนี้เนาะ กับอีกอันนึงคือลบรูท3ส่วน2กับ3ส่วน2แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราทำไง จริงๆแล้วเนี่ยเราได้คำตอบแล้วนะครับ ก็คืออย่างนี้เนาะ โดยที่แกน x ของเราเนี่ยก็คือรูท3ส่วน2ถูกไหม ส่วน y เนี่ยคือเท่ากับ3ส่วน2แล้วก็ติดเซตาไปแบบนี้นะครับ แล้วเราทำยังไง เราใช้ tan เซตานะครับ tan เซตา tan เซตาเท่ากับข้ามส่วนด้วยชิด เอาอันนี้ขึ้นไปเนาะ ก็จะกลายเป็น3ส่วน2คูณกับ2ส่วนรูท3แบบนี้ แล้วก็ตัดกัน ได้เท่ากับรูท3นั่นเอง ซึ่ง tan เซตามีค่าเท่ากับรูท3คือเซตาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ60องศานั่นเอง หรือว่าเป็นพายส่วน3นั่นเองนะครับ ก็คือเราตอบข้อที่5ได้เลย ส่วนอีกอันนึงง่ายมากก็คือพายลบพายส่วน3นะครับ ก็จะได้2พายส่วน3ข้อนี้เป็นข้อยากนะครับ ก็อยากจะให้น้องๆฝึกทำโจทย์เกี่ยวกับจำนวนเชิงซ้อนที่เกี่ยวกับจำนวนเรขาคณิตวิเคราะห์ด้วย อันนี้ออกข้อสอบบ่อยมากนะครับ แล้วก็น้องคนไหนที่สนใจเรียนสามารถติดต่อได้ที่ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ